10 10 11 12
โอเคเป๊ะละ
เฮ้ยเพื่อนมานี่ก่อนมานี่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 โอ้โห แต่งตัวอย่างกับประธานทอดผ้าป่าจะไปไหน
ก็กลับบ้านไง
คนอย่างมึง ไม่เคยรีบกลับบ้านมึงไม่ต้องพูดค่ะ มึงจะไปไหนมึงบอกกูมาดีๆ
ไม่ได้จะไปไหนเลย
ดี งั้นวันนี้ไปกินข้าวเป็นเพื่อนกูหน่อย ช่วงนี้กูแม่งเหงาว่ะ ไอ้ไฟแม่งก็เห่อคอนโดใหม่ป่านนี้แม่งพาสาวเข้าคอนโดลืมเพื่อนลืมฝูงไปหมดแล้ว
ไม่หรอกมั้งลองโทรหามันก่อนดิ
กูโทรแล้วแม่งไม่รับอะดี มึงลองคิดภาพตามกูนะเว้ย คนอย่างไอ้ไฟ ละทิ้งชีวิตมนุษย์หวนคืนสู่วานร ออกมาอยู่ถ้ำคนเดียว มึงคิดว่าจะเป็นยังไง เฮ้ยใครวะ มารบกวนเวลาจริงๆเลยวะอ้าว เรามีของขวัญจะให้ไฟด้วยอ่ะ อะไรอ่ะ แปะ อู้ ว้าว เฮ้ยเราก็นึกว่าเจจะ แล้วนั่นอะไรอ่ะ หม้อสุกี้ item ที่เด็กหอต้องมีไงล่ะ แต่เราใช้ไม่เป็นนะสิ เจนช่วยเข้ามาสอนเราหน่อยสิ ได้ เดี๋ยวเราจะสอนเปิดหม้อให้หมดเลย มา โอ้โห ฟุกเว้ย
ความคิดมึงอุบาทมากให้เกียรติเจนเขาด้วยไอ้ไฟมึงก็ไม่ได้ขนาดนั้น
ขอโทษครับเจน แหละ วันนี้ มึงอยากกินอะไรกูให้มึงเลือกเลยเพื่อน
กู มีนัดแล้ววะ
มึงตอแหลเพื่อนแล้วเนี่ย มึงมีนัดแล้วแล้วตอนแรกมึงบอกกลับบ้าน มึงจะไปกับใคร กูไปด้วย
ไม่ได้
ทำไมไม่ได้
เพราะว่า กูจะไป งานแต่งญาติกู
ญาติคนไหน
คนไหนเหรอ ญาติฝ่าย ลูกพี่ลูกน้องของฝั่งพ่อกูแล้ววันนี้เขามีกินเลี้ยงพอดีไง
มึงไม่โกหกกูแน่นะ
กูไม่ได้โกหกมึงโกหกเป็นเรื่องไม่ดีไม่ควรทำทำไม
เออ กูไม่โกงมึงแล้วก็ได้
โอเคกูไปละ
เดี๋ยวพ่อมึงด่ากูด้วย อีกนิดนึงมึงเป็นยิ่งยงแล้วเนี่ย มึงอะ แปลกๆนะ
กุ๊กเสร็จยังครับ ผมรอกุ๊กอยู่ข้างหน้าคณะนะครับ
เห็นหมอละครับ
รอนานไหมหมอ?